สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ อ่า ก็จะมาเช็คคีย์บอร์ดไฟฟ้า Pastel K หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับผม อ่า พอดีลูกค้าเพิ่งออเดอร์มาเนาะ อ่า ตัวนี้มีลำโพงซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ ก็จะมีเป็นไมโครโฟนแบบนี้แถมให้นะครับ อ่า มี stand โน้ตนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ อ่า ลำโพงสองข้างติดนะครับผม อันนี้ก็มี auto chord ด้วยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ มีส่งกลองได้นะครับผม อ่า เนี่ยครับ คร่าวๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมเช็คริมให้นะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้จะไม่ได้เป็น touching นะครับ แต่ว่ามี หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับผม อ่า โอเค เอาใหม่นะครับ อ่า ไปช้าๆนะครับ ลูกค้าได้ดูทัน โอเค ริมติดนะครับผมทุกริมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะได้รีบแพ็คให้ลูกค้านะครับ ผมก่อนแกะกล่องนะครับ ให้ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ ผมเผื่อสินค้ามีปัญหาแตกหักจะได้เปลี่ยนกับทางร้านได้นะครับ อันนี้ก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผม อ่า แล้วก็เสียบไมโครโฟน ยู เอส บี ก็เป็นไฟ วี สาม เนาะ ด้านหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวผม ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่ฐานได้นะครับผม อ่า ก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมทิ้งท้ายเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเล่นเป็นเพลงสักหนึ่งเพลงให้ให้ดูนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ